สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระปิดตาจินดามณีนะครับเจ้าสัวพันล้านนะครับ จัดสร้างโดยสมาคม ตำรวจขอนแก่นนะครับผม รายการนี้ ตำรวจจองเพียบเลยนะครับผม ตำรวจไม่ไม่ตำรวจขอนแก่นนะตำรวจจังหวัดอื่นนะ นะครับลูกค้าที่เป็นตำรวจจองเยอะเลยนะ จนกระทั่งไม่พอนะครับผมก็ตัดไว้อยู่ชุดหนึ่ง นะสุดท้ายไม่พอนะครับ ต้องคืนเงินบางส่วนกับท่านลูกค้าไปเลยซ้ำ ไม่โดนด่าก็บุญแล้วเพราะว่ามันเต็มนะฮะแล้วทางหัวศูนย์ไม่แจ้งเราไม่ทัน นะครับผมก็กะจะตัดไว้ห้าองค์ รายการที่สี่หมดไม่ได้เลยนะครับ ผมก็ต้องให้ลูกค้าหมดเลยเพราะว่ายังไงลูกค้าต้องมาก่อนนะครับ ก็เหลือตะกรุดทองคำหมดเดียวนะครับเนื้อผงพุทธคุณแล้วก็โรย จีวร หลวงปู่ศิลา นะครับ องค์ครูหมายเลขสองสี่นะครับพอปิดจองแล้วก็ถามกันมาเยอะนะครับก็ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับเพราะร้านเราไม่ใช่ไม่ใช่คุณมิตรนะครับ บางทีไปติดต่อคุณมิตรคุณมิตรเท่าไหร่ไม่อั้นนะครับจองเท่าไหร่ได้ไม่อั้นแต่ของร้านได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ นะครับไม่มีก็คือไม่มีนะครับมันดีกว่ามาเกิดปัญหาตอนหลังนะครับ นะครับเราก็ได้แค่นี้แหละ นะครับ ร้านก็เหลืออยู่องค์เดียวนะครับแต่โชคดีเป็นตะกรุดทองคำนะครับ ดูก่อนถ้าไม่มีลูกค้าสนใจเดี๋ยวผมจะไปเลี่ยมห้อยเองนะครับหลวงปู่มหาศิลาเสกสองรอบ นะครับ เห็นเลยนะครับตั้งแต่องค์นำเลิกองค์นี้เป็นองค์ครูนะครับผม องค์ครูก็น่าจะเสก รอบแรกไปด้วยเขาด้วยนะ นะครับแล้วรอบสองรอบสองก็จะมี นาเกจิ ร่วมเสกอีกหลายองค์นะดังๆนั้นเลยนะครับ นะครับอาจารย์สุริยัน อาจารย์ต้อม นะครับมหาตุ่มนะครับพระมหาตุ่ม นะครับ แล้วก็ อาจารย์สุริยันอาจารย์ต้อมมหาตุ่ม หลวงปู่เวินด้วยนะครับหลวงปู่เวินหลวงปู่เวินนี่เทพเจ้าโชคลาภนะครับหลวงปู่ศิลาบอกนะครับ นะ องค์นี้ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะ องค์ครูสองสี่นะมีสัญลักษณ์โลเขนของตำรวจนะครับผม พระที่ตำรวจจัดสร้างนะครับส่วนใหญ่จะจะแรงนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรอะไรต่างประสบการณ์เพียบรุ่นนี้ผมว่าก็น่าจะแรง นะครับ ก็ไม่รู้ฮะร้านมีองค์เดียว ถ้าใครจะเอารีบหน่อย นะราคาบวกนะครับไม่ได้ราคาจองนะครับ นะถ้าไม่มีใครเอาลูกค้าเอาเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเลี่ยมห้อยเหมือนกัน สวยดีนะครับ นะ คล้ายๆปิดตาพิมพ์คล้ายๆกับของหลวงปู่โต้นะฮะพวกปลดหนี้อะไรพวกนั้น นะรายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆเนี่ยกล่องก็จะบอกนะครับว่ามีใครเสกนะครับหลวงปู่มหาศิลาเสก รอบแรกแล้วก็จะมีอีกเยอะเลยนะในนี้บอกนะ หลวงปู่ศิลาหลวงปู่เว่น นะครับ อาจารย์สุริยัน สุดยอดเลยนะครับพระเกจิอีสานในยุคนี้นะครับผม อาจารย์ต้อม นะครับพระมหาตุ่ม นะครับ พิธีดีนะครับทำดี นะยอมรับเลยนะครับจัดสร้างได้ดีนะรุ่นนี้ นะ พิธีขังหน้าห้อย โอเคนะครับรายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรีบนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับหมดแล้วหมดเลยมีองค์เดียวนะครับ นะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ รุ่นนี้ก็องค์เดียวนะครับใครได้ก็ได้ไปนะครับท่านใดไม่ได้ก็ช่วยติดตามชมคลิป นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ใน Facebook นะครับใน YouTube ต่างๆนะครับ เอาไว้ชมบารมีของท่านก็ยังดีนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ